กราทำมึขึ้นวามันอะลงมึงจะคืออะไรเชิเดียวอีมันหน่อยชดาเ้เออกูตัดขวัญมาหน่อยเด้เ้ยมอหน่อยหอกเอาละเอาละูว่าดกเอาอีก็ได้เออจนนั่งแหละวงนั่งแหละโอ้ขับแซงตงโง่แหงเลยเอาไปไปพูดเล้เอาไปพู้เลยไปมีเงี้ยพรอไหม จากโลกอะว่ามันเฉพาะเล่จากเตตันหล่างไงเนี่ยก็มาสเปซโลกเลยก็ได้กว่าสามร้อยแปดสิบแล้เนี่ยสองคันไอ้ไม่บันี่ยนัอนอซุนไปเป็นเมียน้อยก็เด้หมดดำเหรอหมอโอย่าละ ขึ้นยังปวดหักมันสเลยนจะขึ้นยังมันลงขึ้นขึ้นยังไรจะฤดูจะมีโลกอัดดิฮะเะมเโล่อัไริะแก้ไขแนวใด กะเล eh ี้ยงแล้บวบาท่านแตงคือเลีเ้ยงดูดไว้โอ้จเห็นอคอยป้านั <c oughs> นบ่ที่เลี้ยงดูกระดัสบายดีพี่น้องเมารถนี่หละพี่น้องคำแจ้งกัตอนนี้ก็พาน้องรัดแ้วกาอากอยคำซีเนาะกาได้เดินทางมาสนะสมบูรณ์พี่น้อง,อดดองเดินทางมาวาซิไปอันเพื่อนอ่ายอยู่ อ่าบ้านไผ่ลิอ่อยู่เมืองวัดปี่อ่หรือเมืองโค้งวะโค้งเนาะบ้านไผ่ลิอ่พี่น้องกะรอายเพื่อนนั่นอยู่สหรัฐเนาะเพื่อนไฮไปเพื่อนเพื่อนอยู่นี่แหละเพื่อนไอ้น้องเพื่อนนั่นแหละพราะวาบ้านท่าสิบไปบ้านมาชิฮอดนะเพราะได้นุคเลิกพี่เนาะหึ่งแตคือก็เริ่มบันได้ไปพี่น้องถึงยุคเลิกเนาะ คือว่าภารกิจดมเล่พี่น้องก็เลยมาเว้เพือนไอดอนเนาะดอนดาวเล่าพี่น้องอ่าคนดังเนาะยูทูบเบอร์เล่าคนหนึ่งเลยพี่น้องแล้วก็เพือนไอ้เลยเน้ยแม่น้องน้องคิงเนาะก็คือเพือนไอดอนแล้วก็แม่น้องเชียงเนาะเชียงค่ะเจ๊ซีเลยพี่น้องเราไข่เนาะทรงหนามพี่น้องอ้ามาเบิงก็หนีครับขี่รถมากน้องรัดก็บมารถมากพี่น้องปวดหักเสียใจเราเสียใจเจ้าคิดชมพี่น้อง

พอวบบงี ham, e. here, oh Dude, <t <t ้แบบแมนเลยมีแหละไอดอนะบลล่าเนาะเออมาดีๆนั่งเบรดเลยนี่ใช่เดือนเนาะเออแต่แตผมจะแแยกทางกันกัะบอกก้อยเนาะเมื่อบานไม่บานมันก็เลยบริเวณไเลยเนาะมันแซงกัใกล้ไล่ที่อาย่ใกล้ทื่อนบริเวณเนาะเกอนไหนกันเป็นบริเวณเนาะบริเวณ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 มันมีเวลานะครักไปเหยียบมาเหยียบนี่ก็เลบริเวณขนานเนาะมันเอมีโอกาสใช่ มาแวกินหนังกินไหนเนาะเฮ็ดกินแล้วเด้อมาเฮ็ดปลาหมอกอกินหมอกระซอตมพี่น้องอ่าให้น้องรัดตมบ่มีไอ้ดอฮะมันเี่ยวี่บ่ีเนาะมันได้กมกันตานี่ๆฮะนี่พอดีเนาะเออนี่พี่น้องีอยู่บ่คิดน้องรัดเตอะํามเฮาสิ เสย็บๆอะไรกันยังเนี่ยไม่ใ่หนีห่างไปไหกันเอออย <ah> ู่กบอม่วงเนาะเด็กเนี่ยมันเปื่อไปไปบังไปอันเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวขับแสงออกไปเนอะพี่น้องนี่ได้อันราชีก้อยเจียวเนาะก้อยเจียวอันปลาแดกกินกับมังม่วงก็สอม่วงส้มอะไรพี่เนาะนินโดตินเดี๋ยวขับแสงผ่านไปบังออกออกไปหาเสียวเนาะว่าเป็นยังไรพี่เนาะในกิ๊บในใจ ตันไแมขึมม <laughs> รร้นด้ยิเดียวบอาพุกคนใช่ะที่จไปี่แม่จพยาามไปดกฉันีดีแอวกลงๆใหมยงอธัยจะมาอยากเงาเย็นลินเป็นอยู่บนโทราศาัพท์ไอโฟน13ครั่งผมเ <laughs> องเนาะนหะอะไรเออเอาข้อสาราได้เลย <laughs> <laughs> นี่โทรมาจาก ัวดีๆงามนี่ก็บ่ทายนํานี้ตัวพ่อนางทายนําตัวนี้บ่ทายงามอยู่เด้เออบ่สิแล้วใหม่หึงามล้วยังเอาใหม่นี่แหละพี่น้องมาเ้เฮือนไอดอนเนาะก็สิเก็บมะม่วงกินชมพี่น้องอยู่ต้นมะม่วงพอดีแต่ว่าต้นนี้มันมันเป็นมะม่วงอ่ามวงนางเนาะมันสิกินบ มันบ่ทันใหญ่ค่ะครับนะมันสิกินบามันยังคมนะพี่น้องมันใหญ่ชนินะดเนาะขนมะม่วงอ่ะก็ซออยู่ขนเนาะมันสีชมพี่น้องมันสีบาคมเนาะไม่เลยอะไรสบายดีไม่เลยเสบายดีนะสบายดีทัายพวกเนี้ยสบายดีเพิง่งกอยนะมันน,นี่เออได้มีโอกาสได้พาคำแสงมาลินนาวาสิไปเมืองคองแต่ว่าผิดโมขาโมขาเราทุกคนย้อนว่าเพิ่นยกเลิกเนาะย้อนว่ายยัง ให้เปิดประตูแวนโหลดอยโอ้ชีเรยเอาแหวนดในรีมี้ไ่ดรีโมคลเนเอืคนแวนเน่ยคือดีใจลายเนาะมันอีมาก็เลยมาแปบว่าแวะเพื่อนไอ้ดนบุหรี่ไอ้ดนแวะกินน่ำก่อนพุ่เอ้น่ำตลอดสตาร์ทรถก่อนอะไรมันเ็ดมันเ็ดเลียดเล อย่าเบรก,ก,กรอนจะกเดเบรกลนี่เออนะมันกดระเบา้าอะไรน,มน,มน,น,นี่หมดมั้งอ,อ๋อเนาะเด็กโอ้มีแต่กดอยังนี่อะเปล่าเสียมันก็เป็นเนาะมีแต่กดอย่างเดียวกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมาแลาออ้วกูสิรักกดโอ้ต่ำไปเลยวันนี้เราจะมาสอนอแกา้แซงขับรถเออก็เพ้นกูพวันนีอ,อ <laughs> ยพอพยัพ่อพ <c oughs> <This is> <mare> ah, ่อยพ่อพอยัพ่อพ่อตออเตนมันด้วยเออเเบรกเบเอยู่สายเบกอันนี้คนี่น่าหลดได้ดอนเนาะรยี่เราสื่อไปประมาณแเดือนก่อนวะลายเดือนก่อนแล้วเนาะเป็นรถอ่ะที่โก้เอาไว้ที่โกเนาะ รีโว่พอดพอดพอดฮะพอดเล่นเจอหรือฮะรู้จักปอดพรอดป่ะรถเราซื้อไปไล่เดือนเติมอะไพี่น้อรถวนอก้อยก็ซื้อไปไล่เดือนแหละพี่น้องก็ห้าก็เป็นเอาออกมาแล่นเนาะรถกประมาณไดพี่น้องมาอันเบิ้งเดือนซีไปเก็บมาอ่ะนะไปปะมาขโมงซีกินขโมงเออคอนเห็น์ตมันเหรอซีกินบ่ซีกินขโม่วงบ่เออไหนเด้ นี่ครไบทาง <S <s <ut ters> สเส้นกินเบี้ยปไปเลยเมื่อไงเออโอกนกโก,นกวโกวอย่างไปกินเบี้ยอ่ะเออ <c oughs> เดี๋ยวคอนแทคเตอร์เขาพูดทางกินคนนักพาร์ตเตอร์เออเออนแทคเตอร์โอ้เปลี่ยนมาหน่อย <c oughs> ไปพี่หน่อยเดี๋ยวสีพ่ากันไปเก็บหมากมองมากินสมเนาะให้น้องหลัดตปนต้<ม>านแก้นกนแวนีมายำเพื่อนนะมะยำไปดอนพี่น้องเนาะมะยำนะครอบครัวอินดี้พี่น้อยรับปรีว่าเพป็นต่อนหับน้องนุ้งเห็นกันดนยังไงซะอืะนี่แหละ เป็นาประจำโมนี่ฮะมาประจำแต่ว่าเฮาตะวพิษว่าสิไปอะนะไปมังคงเพี่อนเนาะพอดีว่าอ่าแคนเซิลงานทั้งนั้นกับแคนเซิลเอี๋ยวพอดีอ่ะพอดีมาฮอดเพือนไอดอลก็เออถือโอกาสนี่เป็นอ่าเกียรติเฮียนเซิรนแบบว่ามาแหวนบ้างกับโซากับพื่อนเกียร์เฮียนเซิร์นพอดีอะไปก็เออโบเห็นหนาใมเฮาก็หลายเพือนเนาะเฮ้ยหลายเลยนี่แหละประเภทนี้เรายังไงซะคาเตกี้อันแต่คนมาเฮือนเขาเชียร์เราเขามาครับกับคันหา แต่กี่ไรแต่ผลนะวางงานนะไปพผนกินปลามันพี่กินสีเดีนมันอับเกล็ดเลยมันอับเกรดมันหยุกซีจีก็เอาเบี้ยมันเลยมันรูดลาเลยนเอาเรื่องได้ไหมบ่เป็นแบบว่าพี่น้องกับนานแขกมาเพื่อนนี่เสีเอาเราเขากอาคันหาได้มาหบเลยแบบว่าครอบรุ่นนี่นั่นนะแต่ว่าตอนนี้ด้วยสิตอนนี้ก็เป็นเบี้ยได้่าแต่เก่าเราเนาะอันนี้เอาอันนี้ก็บที่นี่เราด้วยคันแบบว่าผู้เฒ่าเอออยู่ดีไม่แห้งเด้อเป็นฮิ่ของประเพณีพี่น้องเยเนาะ เดี๋ยวจะถินจะทานแค่นี้เด้อขอให้มีแต่โชคมีตลาดเด้อจ้ามาสามคนเลยนะเ้าไปีน้องเจดถ่วงเดยเมมาหอนมาเทิมเนาะป็นคือพ่นสีตกมาสยกบจุคนนี่คือพ่นสีตกสีตกดอกอิมตนี่อยที่น้องเจกน่อยสิต่ำมาต่ ไปกินเนอกินต้นเลเาเนะกนไงกินเาเพื่อนี่แซ่บเลยเ้าข้าวเหนีเลยใส่ต้มใส่น่ะมะขามต้มใส่มดสมก็ได้มะกอกโอ้มะกอกมคามันดำมั่แดงนอยนี่กเอ้เสื้อก็ร้อนว่เลยยู่กินอืมเป็นเซฟเซฟอะไรต้นๆนข้นะเป็เลบห่าขึ้นแลนี่ไม่หมดเลยอ้ สมซองภูมิยาภาคกิ้นั่นเลยน้องซองไอหน้องภาคกินั่นเลยฉันโลชาร์ดมาชุกสิลเลยบบมี่ดอกบมอนต้องหมกซองนี่แต่ฟิขึ้นไปห้ากระสิ่เก่เอาแล้ววะไ่เก่งเลยวะเจไเละ กับิกแจมัน่้กจมัน่ล็อกมันต้องเเข้ามาเลยคือว่าเอาอันไหนขึ้นไปน้ำคเนี่ยได้ไอ้เจีฮับวะนี่ไอ้จีกะคุหับเลยพราะวมันหนักอุ่นยางมันหน่อยใส่ดมาจาดาหลังเล้ะเออมาน ปลาปลาเหรอนี่นะนี่กุ๊กกับกุ๊กกับก็มีับมันกิดสุกตวหนแเสโอนี่นะนี่บลงมาลงมาอ้อ้ยำมนมันงูงูได้ไหมนี่บอกวนดูน้ำเชี่ยวลายเป็นตไนนี่นะมิอย่างไงมตัดเอาต่เจดาวรินุินเเจอัาเตตาล่างว เ่ยเยนะเตลาดกนนยอมเลยฮึ่มมาสัดแหวนกันนะไปสัดแวนนี่งอยู่ในห้องฮึ่นเตะซะไปแั่ก็ไปสัดแหวนจะมามาตกปกินเขาไปสัดแหวนฮึ่นกูจ้าเขาให้พ่นอารงสตอรีตลอดมาที่เขาพันบอก่เอาพ่นลงเลิกวันเลิกเลิกแรกเลิมักเขาอยู่ายเดียวมักเขาอยู่ไฟเดียวเขาบอกให้อารมณตอุรีพ้นจาอารมณ์ประท้าพ่นขึ้นว่า มันอาลงมึงจะเถียอะไรเ่เดียวอีมันห่อยสิตากูเะเออกูจัดีว่ะขวนมาหน่อยเด้อเอาอีก็ได้เออตนั้นแหละตอน้นแหโอ้ขับแซงงโง่แหงเลยอาไปเอาไปเอเไปเอาไปเาไปมีขี้เี้ยอ้อมัน จะโลกอะว่ามันเฉพาะแรกจะเตะตัดหลังไงเนยแมันสเปซโล่สักรับเป้าเขาเนี่บุ๊บโลมาเวลาเอาบอากํงเซงเราแต่เออป้ทางหลังนี่เออเออรอไข่เต้นก็ยนีแย่แย่ไปไหนี่ ล้อน่อยห่มะแดื่อไักแล้วนี่ไปหากับบอมมานาหมแก่ไข่เเลยบุ๊่อกบุญกูนะไข่บอเห็นนะเอออกบโอ้ไข่มาเทาเลยนะหนักกระคึกนะนักกระคึกอ้น้ห้ามไมซื้อนพ่้ตกห้ามนึ่ไข่มันตรงเลยตรงเบ่งเหร น้ำตรงน้ำตรงบ่เนี่ยน้ากินชมมาคำหนึ่งก็นเนาะน้าพี่นะสองคำแสงเนี่ยคำตนตเนาะเต็มหมดกลัวกลัวเลยคุเรกเอ้ไว้ที่เลยตกว่างตหว่างอเลรบ่กินไอ้ลินได้จะหายได้ อจะนำแตกหนาดับไม่มองตำหนายวะเอาคำสีอะคำหนึ่งรวยเวทก็คือแล้วอ่ะอ่ะสิป่อนนี่นักทชมพี่น้องขออนุญาตได้แก่เสือมันห่อนอากาศมึงเราห่อนเองพี่น้เนาะน้องรัดนี่อ้าวสิอป่อนโอ้ยดิวปลาอ้ดิวปลามาดิวปลามาเมี่ยหมูโอ้ยเมี่ยหมูคือเมี่ยเฮาเลยเนาะ อาคิมีโนนต๊อ <refused> ด <frustration> ้องเดืนคนละนิ <Luis> ่ขางย่างานพี่น้องมาสมมกษะซอม่วงม่วงกษซอผู้ใดกินซะเนี่พี่น้องอยู่อยู่รังหองบ่เป็นปะเป็นน่เป็นแล้วกั้นิเป็นกับม่วงนั่งอ่น มันบอยคัตรรคบต,ตัวนี้ละค่ะตักระซอสแ้วค่ะผัตัวนี้อีกตัวนี้แล้วค่ะมาหินอ่อนกยเจี๋ยนะทำแาเคล็ดแถวหน่อยเลยทราบนาะเจีนี่ก้อยเมย่นจะสอมือจะกินนี่สักเด็

ไปห้าหมอื่นปองปองนี่ป่ะเออป่ะไปกันเออตออตอนกระเทียมสาดดด้้ออ่ะเลยไ เบิ้งนี่นะเบื้องเกานไอ้ทีมันไมก่อนไม่มนก่อนนะไยบ่นกัเลยยืนอยู่บ่มามามาไปนั่ในตารนะยังมีเฟนนี่หน่ยหน ยังมีแฟนคือคำแซงเนาะคือว่ามันบอดีนะเออมีอะกัแฟนแล้วเนงกักาแฟี่เดียวเเนาะน่าเสียกูปอนบัตนึ่งเีย้ออนึ่งซะออันหนหา่้มดกเลยอ๋อนี่มึงต้อการยังจะกูปอนแตวงถึกตีนไหเราลองมันถึกตีนลองถึกตีนได้นี่เเออเออ เนี่ก็รี้อัดเาๆเ่นเดียวกุปนนี่กุยากเจียวบริแรงกุญแจตึกตีนตนี่มาดูว่าสเปอดนี่ก็หย่านตึกรีนเป็นอะไรทักเนาะแล้วใส่หอมแดงทักแส่บัวแดงอะไร่ไป พินดินนิด้อยเช้าวมดิฉันหมดดำเหรอหมดโอ้ยอย่าละจีิดนี้มีหมดเลยาหนทองไหอยู่ในดอนนี่แหละเข็มแขวแห้ะสมแห้งสมจี๊ดขนมี่คำนึงมาเสียโอ้ยำเดียวสาธุเลยเสียดีนีันะเป็นซตินนะ ถือตีนได้แงเลฮะสีปอดในกินนี่ยังเบาเจ็แร้วไม่ิี่ถือตีนกูนี่อาวันนึ่งอเล่าโองถือตีนเด้ตมาว่ไอ้รำองมือสั่นมือสั่นมือสั่นกำกับปั่นนน nay này ai ghét chẳng si cái này nè chú tùng mày buồn ăn lên nè mẹ à

เพราะว่าเนี่ยชิปไปใช่ต่อเไหนเสียเออเหอกอบดุคนแล้วเนาะพอดินอยู่คนแล้ว,ลวจริงอาจ้อยม้าเลยเจอกันพี่นายพี่น้องบายบายถ่ายง่ายอย่างนี้เลยเนาะ